สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปประกอบเนื้อหาบทที่ 3 ในเรื่องของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือว่า quadratic equation นะครับผม โดยผมจะมีโจทย์อยู่ 2 ข้อนะครับผมเพื่อทดสอบความเข้าใจนะครับผมเขาบอกว่าสมการในข้อใดมีคำตอบเดียวนะครับ โจทย์มาในลักษณะเนี่ยครับผมถามว่าสมการในข้อใดมีคำตอบเดียวเนี่ยน้องจำเป็นที่จะต้องนึกถึงสูตรการหาค่าตัวแปรนะครับผมของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวก็คืออะไรครับ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ทำไมครับ ส่วนยาวด้วยเท่าไหร่ครับ 2a นะครับ ตรงนี้มันก็คือสมการทั่วไปก็คือ ax กำลังสองบวกอะไร bx บวก c เท่ากับ0นะครับ น้องจำเป็นที่จะต้องรู้สูตรนี้ถ้าไม่รู้ก็เจ๊งนะครับผม แปลว่าอะไร แปลว่าสมการไหนจะมีคำตอบเดียว ในหนังสือผมเขียนไว้ชัดเจนแล้วว่า b กำลังสองลบ 4ac นั้นจะต้องเท่ากับ0แปลว่าใน square root นั้นนะมันจะต้องเท่ากับ0มันจะทำให้คำตอบที่ได้เนี่ยมีเพียงแค่คำตอบเดียวนะครับน้องก็ลองแทนเข้าไปดูดิครับผมแล้วก็ดูข้อ1เลย ข้อ1ถามว่ามีคำตอบเดียวไหมข้อเนี่ยมี2คำตอบครับผม เพราะอะไร x กำลังสองลบ9เท่ากับ0ก็คือ x กำลังสองเท่ากับ9ถูกไหมก็แสดงว่า x มีค่าเป็นบวกลบ3ถูกป่ะครับผมเพราะว่าลบ3กำลังสองก็เท่ากับ9นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ เรามาดูข้อที่2 b กำลังสอง b ก็คือ2ถูกไหม2กำลังสองลบ4 a ก็คือ1 c ก็คือ3นะครับ ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ2กำลังสองเป็น4 4ลบเท่าไหร่ลบ12อันนี้ถ้ามันเป็นลบแสดงว่าไม่สามารถทำไมครับหาคำตอบได้ที่เป็นจำนวนจริง ข้อ2ก็ไม่ใช่แล้วเพราะมันน้อยกว่า0นะครับมาข้อที่3บ้างล่ะ b กำลังสองก็คือลบ4กำลังสองถูกไหมครับลบ 4a a ก็คือ4 c ก็คือ1นะครับลบ4กำลังสองก็มีค่าเป็น16นะครับแล้วก็4คูณ4เป็น16 16คูณ1เป็น16มันเท่ากับ0พอดีดังนั้นตอบข้อที่3ครับผมเพราะว่าภายใน square root มีค่าเท่ากับ0เรามาดูข้อที่4บ้าง b กำลังสองก็คือเท่าไหร่ครับ b กำลังสองก็คือ6กำลังสองถูกไหมครับลบ 4a a ก็คือ9ลบ 4 a c c คือลบ2อันนี้เป็น36ก็ไม่ได้แล้วเพราะลบชนลบกลายเป็นบวกนะครับผมก็ไม่ได้เพราะมันมากกว่า0ก็จะมีอยู่2คำตอบ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่3นะครับผมซึ่งจริงในหนังสือ Fast Math สรุปเข้มคณิตม.ต้นเนี่ยผมได้เขียนไว้แล้วนะครับผมว่าถ้า b กำลัง2ลบ 4ac เท่ากับ0จะมีอยู่1คำตอบ ถ้ามากกว่า0มี2คำตอบ แต่ถ้าเกิดน้อยกว่า0เนี่ยเราไม่สามารถหาคำตอบที่เป็นจำนวนจริงได้ ผมย้ำนะครับผมเราไม่สามารถหาคำตอบที่เป็นจำนวนจริงได้ แต่เราอาจจะตอบในรูปของจำนวนเชิงซ้อน แต่ถ้าพูดถึงจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเราจะไม่เรียนในชั้นม.ต้น เราจะเรียนในชั้นม.ปลายนะครับผม มาต่อข้อที่2ต่อจงหาค่า x จากสมการ เราเห็นเศษส่วนแบบนี้เราจำเป็นที่จะต้องทำไมครับผมหาคอรนอแล้วคูณไขว้นะครับผมคอรนอก็คืออะไรครับผมเขียนให้สวยงาม คอรนอก็คือ3คูณด้วย x ลบ2ถูกไหมครับ แสดงว่าตรงนี้ผมก็ต้องคูณด้วย x ลบ2จากนั้นก็คือเราพอเราคูณขึ้นไปจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมทำแบบช้าๆ ตรงนี้พอเราคูณขึ้นไปก็จะกลายเป็น5คูณ3นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมคือ2ส่วน3นะครับ ตรงนี้มันก็คือ x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2นะครับ แล้วก็ลบด้วย15ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ3ลบ x ลบ2นะครับ ส่วนมันยาวไปเท่ากับ2ส่วน3นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็คืออะไรครับ หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังก็คือ 4x บวกด้วย4ลบ15แล้วก็ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วนด้วยเท่าไหร่ดีก็ส่วนด้วยเป็น 3x ลบ6แล้วกันเท่ากับ2ส่วน3นะครับ จากนั้นเราคิดเลขตัวบนเป็นเท่าไหร่ครับ เลขตัวบนก็คือ x กำลัง2ทำไมครับ ลบ 4x 4ลบ15ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ มีค่าเป็นลบ11ถูกไหมครับ ตัวล่างเป็นอะไรครับ ตัวล่างก็เป็น 3x ลบ6ก็จะเท่ากับ2ส่วน3นะครับ จากนั้นเราทำไงดี จากนั้นเราคูณไขว้อีกหนึ่งรอบนะครับผม คูณไขว้เพราะว่าซ้ายเศษส่วน ขวาเศษส่วนขั้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับคูณไขว้ผมก็จะคูณไปเลยนะ ผมก็จะออกมาเป็น 3x กำลัง2ลบ 12x นะครับ ลบด้วย33ฝั่งนี้ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ 6x ลบ12นะครับ ก็เป็น 3x กำลัง2ลบ 12x ลบ33ฝั่งขวาก็คือ 6x ลบด้วย12นะครับ จากนี้ผมก็จะย้ายขึ้นมา 3x กำลัง2อันนี้ 6x ผมย้ายมาฝั่งซ้ายนะครับผมก็จะออกมาเป็นลบ 18x นะครับ อันนี้ผมก็จะย้ายมา มันก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะออกมาเป็นลบเท่าไหร่ครับ ก็จะออกมาเป็นลบ21เท่ากับ0นะครับ จากนั้นทำไมครับ ผมจะ 3 ตัดตลอดก็จะได้ออกมาเป็น x กำลัง2 3 6 18 3 7 21นะครับ ตรงนี้มันเป็นลบก็แสดงว่าเลขอะไรคูณกันได้7ลบกันได้6มันก็คือ7คูณ1ถูกป่ะครับผมเพราะว่า7คูณ1เป็น7 7ลบ1เป็น6 ก็จะออกมาเป็น x ลบ7เพราะว่าเลขมากต้องติดลบนะครับผมก็กลายเป็น x บวก1เท่ากับ0ดังนั้น x ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับลบ1กับ7นั่นเองนะครับผมข้อนี้เราจะฝึกทักษะในการคูณพหุนามนะครับผม ถ้าเกิดน้องฝึกเร็วเท่าไหร่น้องก็จะทำไมครับหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วมากเท่านั้นนะครับผมดังนั้นข้อนี้ x ก็คือเท่าไหร่ครับลบ1กับ7นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดน้องมีประเด็นที่อยากจะสอบถามก็โทรหาผมได้ที่เบอร์อะไรครับ089ก็คือเบอร์089 446แล้วก็6014ครับสวัสดีครับ